ไม่หลงบล็อกค่ะ
ที่สำคัญคือรูปร่างของปลื้มจิตเนี่ยก็ได้เปรียบผู้เล่นของนครนนท์นะครับ
สีหน้าตีฉลับบล็อกเก็บทันค่ะวิลวัน อัชราพรโยนข้ามมาก่อนค่ะ นครนนท์ให้สีนาฏอีกครั้งโอ้แล้วคราวนี้ยังทันค่ะ บอลสามโยนไปก่อน ได้บุกอีกครั้งค่ะ มาที่จุฑารัตน์แล้วคราวนี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะ
แมตช์นี้ต้องชมความเหนียวแน่นของสุพรีมเลยครับ จริงๆนี่น่าจะเสียไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าไปเอากลับมาได้หมดครับ แล้วสุดท้ายเป็นอัชราพรนะครับบล็อกลูกนี้ลงไป
แบ็กได้
แบ็ค
โอ้ติดบล็อกค่ะลูกนี้โอ้จังหวะลูกของอนุมาค่ะ
โอ้ยพอตีเข้ามานี่ติดเต็มมืออัชราพรค่ะ
มาดูอีกครั้งค่ะ นี่ค่ะพยายามจะกดตรงนะคะ
โอ้
เจอ
วิภาวีค่ะเซตเสิร์ฟต่อ
บอลแรกพอได้ธนชาหยอดไม่ผ่านบล็อกค่ะ
โอ้โหหน้านี้ชื่นชมค่ะหน้า
8นะคะ
วิลาวันค่ะเสิร์ฟ บอลแรกเข้านะคะยกให้บอลเร็วโอ้โห ติดเข้ามาก็ติดบล็อกค่ะอัธยานะคะพยายามจะวิ่งเร็ว
ช่วงนี้เกมบล็อกมาดีเหมือนกันค่ะสุพี